มนุษย์ป้าประตูน้ำเนี่ยเธอถ้าทนไม่ไหวมึงเดี๋ยวจะเป็นพี่ศรี fever ใครดู ผมคนจริงอยู่แล้วผมแบบสะอิดสะเอียน
เหมือนพี่ศรีโดนตบมันต่างกันกูไม่เคยไปร้องเรียนใครกูไม่เคยฟ้องสื่อสำนักไหนเลยจนทุกคนสงสารกูกลับมารักกูเขาด่ากูสาเสียทายเสียกูก็เฉยเพราะกูถือว่าสื่อมีพระคุณถ้าสื่อไม่พูดถึงฉันนะโลกจะลืมฉัน
เรื่องเก่ายังไม่ทันจะซาค่ะ เรื่องใหม่ก็มาอีกแล้วนะคะ ระหว่างณวัฒน์อิสรไกรศีลค่ะ กับลีน่าจังจันจันจานะคะ เพราะว่าเมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาค่ะ ณวัฒน์เองเนี่ยเขามีการโพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะคะ ถึงกรณีของศรีสุวรรณจรรยาเนี่ยก็ในเนื้อหาก็ประมาณว่าเออโดนสะบังก็ดีน่ารำคาญแบบเลอะเทอะเยอะแยะอะไรทำนองนี้นะคะ แล้วจู่ๆค่ะ พอจบเรื่องนี้ปุ๊บในโลกโซเชียลเนี่ยก็มีการแชร์คลิปเป็นคลิปใน TikTok ค่ะ ของ Account ที่มีชื่อว่านางงามเซรั่ม by ณวัฒน์นะคะ เป็นคลิปที่เหมือนน่าจะเป็นการไลฟ์สดของณวัฒน์ค่ะ ก็มีการพูดถึงคนคนหนึ่งเอาไว้ค่ะ แล้วก็ระบุแคปชั่นนะคะ บอกว่าเดี๋ยวเจอเหมือนพี่ศรีบอสณวัฒน์ค่ะ มีการกล่าวถึงคุณป้ารายหนึ่งอืมที่อาศัยอยู่แถวประตูน้ำ แล้วก็บอกว่าระวังจะเจอเหมือนพี่ศรีนะ เพราะยังว่าตัวเองไม่เลิก หากเป็นการติเพื่อก่อเนี่ย ผมจะไม่ว่าสักคำ แต่เนี่ยเป็นการติเพื่อกัด ผมไม่โอเค ไปฟังคลิปนี้กันค่ะ
เดี๋ยวเจอแบบพี่ศรี ไปเลยอีมนุษย์ป้าอีกคนหนึ่งเดี๋ยวใครดูเดี๋ยวทนไม่ไหวนะมึง <coughs> มนุษย์ป้า มนุษย์ป้าประตูน้ำเนี่ยเธอถ้าทนไม่ไหวมึง เดี๋ยวจะเป็นพี่ศรี fever ใครดู ผมคนจริงอยู่แล้ว ผมแบบสะอิดสะเอียนความเป็นมนุษย์ป้าจนแบบไม่รู้จะทำยังไง ยังมาเกาะผมอยู่ได้บ้าบอจริงๆเลย คนอะไรโกหกได้ทุกวันโกหกไปเรื่อยเปื่อยลื่นคอมากลื่นปากมาก <coughs> รอออกทีวีอยู่ คืนนี้สี่ทุ่มไม่เลื่อนแล้ว
เนี่ยค่ะ หลังจากนั้นไม่นานนะคะ ด้านแม่ลีน่าจังเขาก็ออกมาตอบกลับทันทีค่ะ โดยบอกว่าที่จะจ้างคนมาตบมาแบบจะจ้างคนมาตบแม่อะไรแบบเนี้ย ไม่ใช่คนจริงแล้ว มันผิดกฎหมายนะ ที่จะจ้างมาตบผู้หญิงแก่ๆ ภูมิใจมากหรอ อะไรทำนองนี้ไปฟังคลิปนี้กันค่ะ
พอได้แล้วมึง กูไม่ได้อยากยุ่งกับมึงเลย แต่มันมาจากไอ้พวกลูกเพจ มันเสี้ยม มันก็ไปดูมึงมันก็ไปคอมเมนต์ ว่ากูกูไม่ได้เคยเอ่ยชื่อมึงเลย ทุกวันนี้ใครมาคอมเมนต์พิมพ์ชื่อนางงามของมึงกูบล็อกไปเมื่อวานกูบล็อกไปสี่สิบคน เพราะกูบอกแล้วว่าห้ามพิมพ์ชื่อนางงามของมึงในเพจกูกูรังเกียจกูไม่ให้ค่า ใครพิมพ์กูบล็อก มันก็ยังฝ่าฝืนเมื่อวานกูบล็อกไปสี่สิบคน มึงอยากได้แสง มึงอยากให้คนไปกดคอมกดไลค์ ในไอจีให้นางงามมึงเพื่อจะชนะเวียดนามมึงก็ทำไป มึงไม่ต้องถึงขนาดบอกว่าจะมีจะจ้างคนมาตบ เหมือนที่สีโดนตบ มันต่างกันกูไม่เคยไปร้องเรียนใคร กูไม่เคยฟ้องสื่อสำนักไหนเลย จนทุกคนสงสารกูกลับมารักกูเขาด่ากูสาเสียทาเสียกูก็เฉย เพราะกูถือว่า สื่อมีพระคุณ ถ้าสื่อไม่พูดถึงฉันนะโลกจะลืมฉัน
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะแน่นอนค่ะว่าโอ้โหเป็นการปะทะกันเหมือนเป็นการพูดกันลอยๆผ่านทางสื่อออนไลน์นะคะแน่นอนว่าหลังจากคลิปทั้งสองคนเนี่ยเผยแพร่ออกไปก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นค่ะบางคนเนี่ยก็เป็นมุมของคุณณวัฒน์บอกว่าเออโดนซะบ้างก็ดีแม่ลีน่าโดนซะบ้างก็ดีอะไรอย่างนี้นะคะแล้วในมุมของแม่เนี่ยบางทีก็เออแม่แม่พูดเสียงอ่อนเลยนะรอบนี้เนี่ยปกติเห็นแม่ด่าตลอดเลยแม่ก็เฉยๆบ้างก็ได้อย่าไปตอบโต้เขาอะไรแบบนี้นะคะก็เรียกได้ว่าฝ่ายคุณณวัฒน์เนี่ยก็เชียร์เลยเอาเรื่องเลยเอาเรื่องเลยอีกฝ่ายหนึ่งของแม่ลีน่าเขาบอกว่าแม่พอเถอะอย่าไปยุ่งกับเขาเลยเป็นห่วงอะไรอย่างนี้นะคะบอกเลยว่าเรื่องนี้ไม่รู้จะเป็นอย่างไรต่อค่ะแต่ว่าก็คงจะต้องมีการติดตามกันต่อไปนะคะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม